คู่ใครคู่เขาถ้าเป็นคู่เราเส้นทางชีวิต รักของเราจะเป็นอย่างไร อี พี ที่สองนะคะ คู่ใครกันแน่พลังงานนี้มาดูกันเลยค่ะว่าเป็นคู่ของคุณหรือเปล่าและเส้นทางความรักของคุณทั้งคู่จะเป็นอย่างไร มาดูพลังงานเขาก่อนเลยนะคะ เขาเป็นใครมีบุคลิกลักษณะยังไงใช่คนของคุณหรือเปล่ามาดูกันเลยค่ะ คนคนนี้เป็นคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างจะเปิดเผย เป็นคนใจร้อน เป็นคนที่ทำงานเก่งด้วย แล้วชอบ ทำโปรเจกต์ใหม่ๆ ชอบเดินทางด้วยนะคะ คนคนนี้อาจจะทำงานเกี่ยวกับการเดินทาง หรือไม่ก็เป็นคนที่เขาเรียกว่ามี มี movement ตลอดเวลา มีไอเดียใหม่ๆ ไอเดียสร้างสรรค์ตลอดเวลา หรือทำโปรเจกต์ใหม่ๆตลอดเวลา เป็นคนที่ค่อนข้างจะโผงผางนะคะ พูดจาตรงไปตรงมาไม่เกรงกลัวใคร และคนคนนี้บอกเลยนะคะ ว่าเป็นคนค่อนข้างที่จะมุทะลุทำอะไรอย่างรวดเร็วนะคะ เป็นคนที่ใจร้อนมากๆเลย ถ้าเขาได้ทำอะไรแล้วเขาจะมุ่งมั่นที่จะทำให้สำเร็จและทำอะไรที่รวดเร็วมากๆ และเป็นคนที่แก้ไขปัญหาได้เก่งมากๆเลยนะคะ คนคนนี้นะคะ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูใช่คู่ของคุณหรือเปล่านะคะ เรามาดูกันต่อเลย ถ้าเขาใช่คนคนนั้นคนของคุณ เรามาดูสิคะว่าตอนนี้นะคะ สถานการณ์ความรักของคุณกับเขาณตอนนี้นะคะ เป็นอย่างไรบ้างนะคะ ตอนนี้เป็นยังไงนะคะ ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่หนึ่งดาบ และมีเถาวัลย์พันเกี่ยวกับไพ่แบบนี้กับดาบแบบนี้นะคะ หมายความว่าอย่างไร มันเป็นความรักที่ชัดเจน มันเป็นความรักที่ผูกพัน มันเป็นความรักที่ฝังแน่นนะคะ บอกเลยว่าเส้นทางความรักครั้งนี้ไม่ว่าคุณจะห่างกันไกล หรือว่ามีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกัน หรือว่าเงียบต่อกันยังไงคุณก็จะกลับมาพูดคุยกัน เพราะว่าความรักที่เขามีให้คุณ หรือความรักที่คุณมีให้เขา มันผูกพันมากกว่ารัก คำว่ามากกว่ารักมันคือผูกพันที่ไม่สามารถจะตัดกันไปจากใจได้ ไม่สามารถที่จะ อยู่ได้ถ้าหากไม่มีคนคนนี้ในชีวิตของคุณนะคะ นี่คือไพ่พลังงานของคนธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ ความรักครั้งนี้มันเป็นรักที่ชัดเจน มันเป็นรักที่มีความคาดหวัง สูงอย่างมากนะคะ และความผูกพันครั้งนี้ยากเหลือเกินที่จะตัดขาดจากกันไม่ว่าจะนานแค่ไหนคุณก็ยังคงรอคอยที่จะมาพบมาพูดคุยและพัฒนาความสัมพันธ์ ยังจดจ่ออยู่กับความรักครั้งนี้ ยังมีความรักที่ฝังใจและฝังแน่นมาดูอีกนะคะว่าเส้นทางความรักของคุณทั้งคู่จะเป็นอย่างไร มันจะมีความมั่นคงมากๆ ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่กษัตริย์ถือเหรียญนะคะ พลังงานอาจจะมีของคนธาตุดินพฤษภกันมังกรด้วยนะคะ เขาคนนี้บอกเลยว่ามีความคาดหวังสูง อยากจะเป็นคนที่ดูแลคุณ เขามองว่าคุณคือสิ่งที่มีคุณค่า คุณคือคนที่เฉลียวฉลาด เป็นคนที่รอบคอบมากๆ และมีความหนักแน่น เขาสามารถที่จะเชื่อมั่นแล้วก็เชื่อใจคุณได้ ณ ตอนนี้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นระหว่างคุณสองคน เขายังมั่นคงและมั่นใจว่าคุณยังมีความรักที่มั่นคงมอบให้กับเขา มาดูกันต่อเลยค่ะว่าเส้นทางความรักของคุณไพ่จะบอกว่าอย่างไร พี่เมย์จะบอกแบบนี้นะคะ คุณคือคู่แท้ของกันและกัน หมายความว่าอย่างไร ทำไมพี่เมย์ถึงพูดแบบนี้ เพราะว่าไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่กษัตริย์ถือเหรียญคู่กับราชินีถือเหรียญนะคะ ราชินีถือเหรียญ ควีน คิงถือเหรียญและควีนถือเหรียญ คือคู่แท้ คือคู่ที่เป็นคู่ที่สรรสร้างสร้างมาเพื่อกันและกัน และนี่คือคู่รักของคุณ ซึ่งเป็นคู่ที่คุณจะอยู่กับเขา โชคชะตาฟ้าลิขิตพรหมลิขิตให้คุณมาเป็นคู่กัน และไม่ว่าสถานการณ์ของคุณทั้งคู่ ตอนนี้จะเป็นอย่างไร สถานการณ์เหล่านั้นจะผ่านพ้นไป และท้ายที่สุดคุณทั้งคู่ทั้งคู่จะได้ครองรักกันแน่นอนเลยนะคะ มาดูอีกนะคะว่า นับจากนี้ไปนะคะ เส้นทางความรักของคุณและเขานับต่อจากนี้นะคะ มันจะเจอกับเรื่องราวอะไรบ้างนะคะ จะเจอกับเรื่องอะไรบ้างเอ่ย มันจะมีความเงียบ มันจะมีความห่างนะคะ ต่างคนอาจจะต่างเงียบ เขาเรียกว่าอยู่ในจังหวะเวลาที่มันไม่สามารถที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ได้ มันมีบางสิ่งบางอย่างที่จะต้องให้คิด มีบางสิ่งบางอย่างที่จะต้องตัดสินใจและหาทางเพื่อที่จะนำพาในการพัฒนา ความสัมพันธ์ให้เป็นไปได้อย่างยั่งยืนได้อย่างไร มันจะมีความเงียบมาขั้นกลางสำหรับคุณทั้งคู่นะคะ ความเงียบมันจะทำให้คุณทั้งคู่สามารถหาทางหรือจะคิดออกได้ว่าคุณควรจะทำอย่างไรกับความสัมพันธ์นี้ หลังจากความเงียบจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ จะมีการเดินทางมาหากันนะคะ อาจจะถ้าเขาเป็นคนที่อยู่ห่างไกลจากคุณ หรือคุณห่างไกลจากเขา มันมีแผนว่าจะเดินทางมาพบปะเจอกันพูดคุยกันนั่นเองนะคะ หรือมีการวางแผนจะใช้เวลาเดินทางด้วยกันเดินทางท่องเที่ยวด้วยกันนั่นเองค่ะ มาดูอีกนะคะว่าจะมีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นอีก คนทั้งคู่จะตกหลุมรักกันและรู้ซึ้งถึง คู่รักของคุณว่าคนคนนี้ของคุณคือคนที่คุณรักอย่างแน่นอน คนที่คุณอยากจะแต่งงานด้วยและยังไงก็แล้วแต่มันจะแน่นอน มันจะเชื่อมั่น มันจะรู้ชัดแก่ใจ ความที่ห่างไกลนะคะ หรือว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้น มันยิ่งทำให้ชัดเจนในใจว่าคนคนนี้คือคนที่รัก ยิ่งห่างไกลกัน ยิ่งทำให้ชัดเจนว่าสิ่งที่คุณต้องการ คนที่คุณต้องการ และคนที่คุณรักก็คือเขานั่นเองนะคะ มาดูอีกนะคะว่าไพ่บอกว่าอย่างไรนะคะ มีการรอคอยในจังหวะเวลาที่จะเข้ามาเพื่อจะพูดคุย มีการรอคอยที่จะเดินทางมาหา มีการรอคอยนะคะ ที่จะเข้ามานะคะ เพื่อที่จะแก้ไขหรือว่าเริ่มต้นใหม่ในความสัมพันธ์นี้ ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่เจ้าหญิงถือไม้เท้า เจ้าหญิงถือไม้เท้ามีการคุ้นคิดนะคะ ว่าหนทางใดที่จะเป็นหนทางที่ดีที่สุดสำหรับคนทั้งคู่ในการที่จะเริ่มต้นกันใหม่ ในการที่จะเริ่มต้นผจญภัยในความสัมพันธ์นี้ไปด้วยกัน และจะให้ความเข้าอกเข้าใจกัน หรือจะ พบกันครึ่งทางได้อย่างไร จะหาหนทางที่เดินทางไปต่อของคนทั้งคู่ของความสัมพันธ์ของคนทั้งคู่ได้อย่างไรนะคะ และท้ายที่สุดแล้วไพ่หกไม้เท้าก็เกิดขึ้นในเส้นทางของคุณ ไพ่หกไม้เท้าหมายความว่าอย่างไรคะหกไม้เท้าคือความสำเร็จการประสบความสำเร็จมันคือชัยชนะในเส้นทางนี้ของคุณในความรักครั้งนี้ของคุณไพ่ขึ้นมายังคงเป็นธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ปิดท้ายด้วยไพ่ใบนี้ ความสำเร็จในเส้นทางของความรักของคุณ ไม่ว่าตอนนี้คุณจะเจอกับเรื่องราวอะไรอยู่ ท้ายที่สุดแล้วเพราะว่าคุณคือคู่กัน เพราะว่าคุณคือพรหมลิขิต เพราะว่าคุณคือคู่แท้ และในท้ายที่สุดคุณทั้งคู่จะฝ่าฟันอุปสรรคใดๆไปได้ และจะประสบความสำเร็จในเส้นทางความรักของคุณแน่นอนค่ะ